สวัสดีครับทุกท่าน ในวันนี้เรามาอยู่ที่อาคารราชสุดาชั้น 7คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และวันนี้ผมจะมีภารกิจที่ต้องการให้ทุกคนเป็นผู้ช่วยเหลือผมในวันนี้เราไปดูกันครับ และนี่คือห้องปฏิบัติการแลบของพวกเราที่คุ้นเคยกันดีแต่ที่สำคัญนั่นคือในวันนี้เป็นวันที่ผมนั้นจะต้องส่งงาน ฟันปลอมนะครับงานพอเป็นวันสุดท้าย และที่สำคัญคือพวกคุณ จะเป็นคนกำหนดเส้นทางให้ผมในวันนี้ โดยที่ตอนนี้ผมทำท่าหอบเหนื่อยมามากแล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังมาสายเราจะให้คุณช่วยกันเลือกว่าผมจะเดินเข้าประตูห้องแลบโดยจะเข้าทางประตูหน้าหรือเข้าทางประตูด้านหลังดีครับ คุณเป็นคนเลือกให้ผม และตอนนี้คุณได้เลือกตัวเลือกให้กับเราแล้วในคำถามแรกคุณได้เลือกตัวเลือกที่คุณจะเข้าประตูหน้าแต่ก่อนอื่น เราต้องใส่เสื้อตัวครับตอนนี้เฮ้ย เราไปกันเลยครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากครับชิบหายแล้วไง เราต้องรีบทำงานแล้วไม่งั้นจะส่งไม่ทัน และในตอนนี้นะครับเราได้เข้าสู่การทำแลบ ซึ่งผมไม่ทำมาทั้งคืน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแลบนี้น่าจะผ่านอาจารย์แล้ว ถ้าเป็นคุณผมมีตัวเลือกให้คุณเลือกครับ การไปส่งแลบครั้งนี้คุณจะมั่นใจ หยิบใบคะแนน ไปพร้อมกับการส่งครั้งนี้เลยหรือไม่เป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ และตอนนี้นะครับในคำถามแรกคุณจะเลือกช้อยที่2นั่นคือการเลือกเข้าประตูหลังดังนั้นเราเป็นเวลาแล้วเรารีบกันครับใส่เสื้อเลย เฮ้ย เราไปกันเลยครับ สำหรับตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากที่เราจะไม่พบกับอาจารย์ เป็นตัวเลือกที่ดีมากครับชิบหายแล้วไง ตอนนี้ต้องรีบทำงานแล้วไป และในตอนนี้นะครับเราได้เข้าสู่การทำแลบ ซึ่งผมไม่ทำมาทั้งคืน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแลบนี้น่าจะผ่านอาจารย์แล้ว ถ้าเป็นคุณผมมีตัวเลือกให้คุณเลือกครับ การไปส่งแลบครั้งนี้คุณจะมั่นใจ หยิบใบคะแนน ไปพร้อมกับการส่งครั้งนี้เลยหรือไม่เป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ และสำหรับตอนนี้นะครับคุณได้เลือกแล้วกับตัวเลือกที่หนึ่งนั่นคือการไปส่งงานพร้อมกับใบคะแนนเราจะไปกันเลยครับ อาจารย์ครับ
เอาเล่มมาทำไม จารย์เซ็นตอนท้ายทีเดียว
ขอโทษครับ เกือบไปแล้ว
ผมว่างานหมอได้แล้วแหละ หมอไปขัดต่อได้เลย
งานหมอได้แล้ว เป็นคุณคุณจะดีใจอย่างไรดีครับ และตอนนี้คุณได้เลือกตัวเลือกที่สองนะครับนั่นคือ การไปส่งงานโดยที่ไม่เอาใบคะแนนไปด้วยช่างเป็นตัวเลือกที่เจียมเนื้อเจียมตัวอย่างมากงั้นเราไปส่งงานกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ทำไมหมอไม่เอาเล่มมาด้วย
อ้าว วิ่งก็ได้ครับ นี่ครับ
ผมว่างานหมอก็ได้แล้วแหละ ไปขัดต่ออีกนิดแล้วกัน
งานหมอได้แล้วเป็นคุณคุณจะดีใจแบบไหนกันครับ และตอนนี้คุณได้เลือก choice ที่หนึ่งก็คือการดีใจกับอาจารย์เราจะไปเจอกับอาจารย์ครับอาจารย์ครับผมดีใจมากเลยครับขอบคุณมากโอ้เย่โอ้เย่ เรา ก็ไปทำงานขัดกันต่อได้นะครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในขั้นตอนของการขัดแต่งเดนเจอร์โดยที่ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ ห้องปูนปลาสเตอร์เรามาดูนะครับ และนี่คือเครื่องขัดไขวัวที่ทุกคนจะต้อง คุ้นเคยในเพื่อในการทำให้เดนเจอร์นั้นเงางามงั้นเราลุยกันเลย นอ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 นฮะ ท่านผู้ชมครับณขณะนี้ เรามีข่าวร้ายจะมาแจ้ง นั่นก็คือ ชิ้นงานของเรานั้น เกิดการแตกหักขึ้นมา เรา จะทำยังไงดี คุณจะช่วยผมเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ผม ควรจะสู้ ทำเดนเจอร์นี้ต่อไป หรือ ผมควรจะพอ คุณช่วยผม ได้ไหมครับ และตอนนี้คุณได้เลือก choice ที่2นั่นคือการไปดีใจกับเราเพื่อนๆเราไปดีใจกับเพื่อนๆกันดีกว่าครับเฮ้อโอ้มึงกูดีใจจังเลยกูผ่านซีดีแล้วโอ้เย่โอ้เย่ ไปเลย และตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในขั้นตอนของการขัดแต่งเดนเจอร์โดยที่ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ ห้องปูนปลาสเตอร์เรามาดูนะครับ และนี่คือเครื่องขัดไขวัวที่ทุกคนจะต้อง คุ้นเคยในเพื่อในการทำให้เดนเจอร์นั้นเงางามงั้นเราลุยกันเลย นอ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 นฮะ ท่านผู้ชมครับณขณะนี้ เรามีข่าวร้ายจะมาแจ้ง นั่นก็คือ ชิ้นงานของเรานั้น เกิดการแตกหักขึ้นมา เรา จะทำยังไงดี คุณจะช่วยผมเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ผม ควรจะสู้ ทำเดนเจอร์นี้ต่อไป หรือ ผมควรจะพอ คุณช่วยผม ได้ไหมครับ สำหรับตอนนี้ตัวเลือกที่คุณเลือกนั่นก็คือการสู้ทำเดนเจอร์ชิ้นนี้ต่อซึ่งผมจะต้องไปคุยกับอาจารย์ตอนนี้นะครับ
เสียงอะไรเนี่ยดังไปถึงหน้าห้องเลย
อาจารย์ครับ ตอนนี้ ชิ้นงานผมมันแตกครับแต่ว่าผมต้องการจะซ่อมมันให้ทันเวลาส่งครับ
อาจารย์เห็นถึงความพยายามของเธอดี อาจารย์จะรับงานนี้ไว้แล้วกัน
อาจารย์ สำเร็จวันนี้ทุกคนช่วยให้ภารกิจของเราลุล่วงไปได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับในวันนี้ ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆและสุดท้ายนี้ ผมขอฝากไว้ว่า ขอให้ทุกคนจงโชคดีกับทางเลือกที่คุณเลือก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ในเหตุการณ์วิกฤตและคับขันเช่นนี้ การเลือกที่จะถอยนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผม จำเป็นต้องไปรายงานกับอาจารย์ครับ
เสียงอะไรน่ะดังไปถึงหน้าห้องเลย
อาจารย์ครับ ในขณะนี้ ชิ้นงานของผมนั้นมันเกิดการแตกหักขึ้น แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ผมคิดว่า ผมไม่รู้จะทำยังไงดี
อาจารย์เข้าใจเรื่องอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ อาจารย์จะรับงานนี้ไว้ แต่ว่าครั้งหน้าพยายามให้ดีขึ้นกว่านี้
ทุกท่านครับ วันนี้ภารกิจของเราสำเร็จ ท่านผู้ชมครับ สำหรับในวันนี้ ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆและสุดท้ายนี้ ผมขอฝากไว้ว่า ขอให้ทุกคนจงโชคดีกับทางเลือกที่คุณเลือก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ